สวัสดีครับ Sakana San กลับมาแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับปลาเทวดาป่านะครับ ผมเป็นคนที่สะสมเทวดาป่ามานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงปลาใหม่ๆ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำ ให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ เทวดานะครับ เป็นกลุ่มปลาหมอนะครับ เป็นชิคริดไดนะครับ สกุลของปลาเทวดาคือ pterophyllum นะครับ ภาษากรีกนะครับ pteron แปลว่าครีบ phyllum แปลว่าใบนะครับ ก็คงจะหมายถึงครีบกับพวก ที่เป็นลักษณะเป็นแผ่นๆเป็นใบๆนะครับ ปลาเทวดานะครับ พบได้ในทวีปอเมริกาใต้นะครับ เป็นปลาหมอเซาท์อเมริกันเหมือนพวก จิโอฟากัสพวกปอมปาดัวนะครับ พบได้ตั้งแต่ที่ โคลัมเบียนะครับ เปรูแล้วก็บราซิลนะครับ เทวดานะครับหลักๆทุกวันนี้ที่ได้รับการบรรยายแล้วนะครับ มี 3 ชนิดนะครับ แต่ก็มีชนิดย่อย ที่ยังไม่ได้รับการบรรยายอีกตั้งเยอะนะครับ อันนี้เป็นชนิดแรกนะครับ เทวดาป่าที่มีชื่อมากที่สุด คือ เทวดาอันตัมนะครับ เทวดาอันตัมพบที่เดียวนะครับ ก็คือลุ่มแม่น้ำโอริโนโคนะครับ ซึ่งก็อยู่ในโคลัมเบียกับเวเนซุเอลานะครับ ซึ่งก็จะมีพวกแม่น้ำย่อยๆอะไร หลายแห่งนะครับ ที่ดังๆก็เลยก็คืออิลินิเดอาทาบาโป อะไรพวกนี้นะครับ ที่เขาจะมีบอกว่าอันตัมมาจากแหล่งไหนนะครับ อันนี้คือตอนเด็กนะครับ อันนี้คือตอนเริ่มโตแล้วนะครับ เทวดาอันตัมเป็นเทวดาที่ใหญ่ที่สุดนะครับ มาถึงนะครับต้องพักปลาก่อนเพราะว่าเทวดาอันตัมทุกตัว แทบจะติดโรคที่เกิดจากเฮอร์เปสไวรัสนะครับ ซึ่งก็คือโรคเปื่อยๆนั่นแหละนะครับ จึงยังไม่ควรจะเอาโลวอมกับปลาหมอใดๆนะครับ ก็ควรจะแยกไว้ต่างหาก จริงๆเป็นเทวดาที่สวยมากนะครับ ชนิดที่2นะครับ เทวดาเลโอโพดีนะครับ เมื่อก่อนจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นชื่อดัมเมลี่นะครับ เทวดาชนิดนี้เป็นเทวดาที่พันธุ์เล็กที่สุดแล้วนะครับ พบที่ลุ่มน้ำอเมซอนนะครับ แล้วก็พบในแม่น้ำริโอเนโกกับโซลิโมเรสนะครับ เทวดาเลโอโพนะครับ ตั้งชื่อเป็นเกียรติให้แก่กษัตริย์เลโอโพที่ 3 ของเบลเยียมนะครับ ที่เป็นผู้สนับสนุนในการบุกเบิกสำรวจปลานะครับ ลักษณะจะแตกต่างจากเทวดาชนิดอื่นที่เป็นหน้ามนนะครับ อีกชนิดนะครับอาจจะคุ้นตากับชนิดนี้มากที่สุดนะครับนั่นก็คือสแครีนะครับหรือก็คือบรรพบุรุษของเทวดาบ้านทั้งหมดนะครับเทวดาเพาะที่เราเลี้ยงกันนะครับทั้งลายหินอ่อนเทวดาบูเทวดาดำเทวดาครึ่งชาติ เทวดาทุกอย่างอะ โกดอะไรพวกเนี้ย จันโจก็มาจากตัวนี้นะครับสแครีนะครับ เทวดาป่า พบได้ทั้งเปรู บราซิลแล้วก็โคลัมเบียนะครับ นี่นะครับทรงป่าหน้ามันจะหักๆไม่เหมือนหน้าเทวดาเพาะทั่วไปนะครับ เป็นบรรพบุรุษของเทวดาบ้านทั้งหมดนะครับ อันนี้ชนิดย่อยนะครับ ริโอนาเนนะครับหรือก็คือ peluvian altum นั่นเองนะครับก็คือเปรูอัลตั้มในตำนานนะครับ ทำไมเขาถึงเรียกเปรูอัลตั้มนะครับก็เพราะว่าหน้ามันหักคล้ายๆอัลตั้มนะครับ มันจะมีจุดมีสีนะครับไม่เหมือนสแครีธรรมดานะครับแต่จริงๆมันก็จะเป็นพวกวงใกล้ๆเคียงกับสแครีนะครับ ไม่ได้เป็นความเกี่ยวข้องอะไรกับอัลตั้มเลยนะครับเพียงแต่ว่าตอน เด็กๆหรือว่าตอนอะไรพวกนี้นะครับรูปทรงก็จะคล้ายแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตัวใหญ่เหมือนอัลตั้ม ไม่ได้ผสมข้ามพันธุ์อย่างที่บางคนมโนไปนะครับ สีสันมันจะสวยมากกว่าสแครีธรรมดา เทวดาหลังแดงนะครับ manacupuru นะครับ ก็พบได้ที่บราซิลนะครับ เป็นเทวดาที่มีสีแดงในตัวนะครับจะอยู่ที่ด้านส่วนบนนะครับ แดง จะเป็นเทวดาที่แดงที่สุดนะครับ manacupuru ก็อยู่ใกล้ๆซันตาเลมนะครับ เป็นสถานที่ในบราซิลนะครับ ปัจจุบันประเทศไทยสามารถเพาะพันธุ์ได้แล้วนะครับ ราคาไม่ได้แพงมากมายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ อันนี้อัลตั้ม Red ในตำนานนะครับ santa isabel นะครับ เป็นเทวดาแดงอีกชนิดนะครับ ตอนเด็กๆจะดูคล้ายอัลตั้มมากแต่ว่าตอนโตมาก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับ หน้าไม่ได้หักเท่า แต่ความดุนะครับดุเกือบที่สุดในเทวดาทั้งหมดแล้วนะครับ มันจะไม่แดงสดแบบ manacupuru นะครับ แต่ครีบเขาจะเป็นสีเหลืองๆสีส้มเหมือนพวกเปรูอัลตั้มนะครับแต่ manacupuru อ่ะ สีครีบกับสีอะไรพวกนี้เขาจะไม่เป็นสีเหลืองอย่างในรูปนะครับ เนี่ยมันจะหลังมันจะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ ถ้าเป็นตัวเมียก็ยิ่งไม่แดงเลยครับ ก็ถ้าเวลาจะซื้อนะครับซื้อที่เป็นตัวโตแล้วนะครับเราก็เลือกตัวแดงๆมาเลยนะครับไม่งั้นก็ไม่แดงครับ ปลาเทวดาป่าจริงๆเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายนะครับ อุณหภูมิทั้งร้อนทั้งเย็นก็อยู่ได้นะครับอาหารการกินก็กินง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดนะครับหรือว่าอาหารสด อาหารสดแช่แข็งเขาก็ยอมรับได้อย่างง่ายดายนะครับไม่เหมือนพวกปลาปอมป่านะครับ อันนี้ผมเลี้ยงคู่กับปลาปอมปลาดัวป่านะครับกับพวกปลาเตต้าขนาดกลางนะครับถ้าเป็นพวกคาร์ดินัลกับพวกลามิโนสถ้าตัวไม่ใหญ่พอก็รับรองว่าโดนกินแน่นอนนะครับบอกไว้เลยนะครับเทวดาป่ากินจริงนะครับ อันนี้อิซาเบลตอนหนุ่มนะครับเลี้ยงโลอันตัมแล้วก็ปอมเพคเคลกับ ซัน เทเฟ่นะครับ ไม่ได้พูดนานลืมอันนี้อันตัมนะครับ อิซาเบลดุจริงๆเห็นไหมวิ่งมากัดเลยเห็นปะ เลี้ยงรวมกับพวกปลาหมอซิคลิด พวก earth eater นะครับอันนี้ไบโอโตโดมาก็เลี้ยงด้วยกันได้ดีนะครับ จริงๆเทวดาที่เลี้ยงยากที่สุดน่าจะเป็นอันตัมนะครับจริงๆมันไม่ได้เลี้ยงยากเพียงแต่ว่าตอนที่เพิ่งมานะครับ ปลาจากโคลัมเบีย ไม่ใช่แค่อันตัมนะครับ อย่างพวก แพนด้าอูรูอะไรเงี้ยหรือว่าปลาหมอบางตัวอะไรเงี้ยเดมอนเมื่อก่อนเงี้ยมันก็ติดไอ้พวกเชื้อเฮอร์เปสไวรัสอย่างที่เรียนมาตอนแรกนะครับ คือคนขาย เขาจะขายถูกแต่พอพักน้ำผ่านไปแล้วเนี่ยเขาจะอาจจะขายขึ้นเป็นแบบพันกว่าบาทอะไรเงี้ยมันก็คุ้มที่จะซื้อนะครับเพราะว่าไม่มีโรคภัยมา โดนปลาหมอตัวอื่นหรือว่าถ้าคุณอยากจะพักเองอะไรเงี้ย ก็ได้แต่ว่าคุณก็ต้องเป็นแยกตู้ต่างหากไม่รวมอะไรกับปลาอื่นนะครับเพราะว่าเชื้อพวกนี้มันติดผ่านในน้ำเป็นเฮอร์เปสไวรัสคิดถึงว่าไอเชื้อโควิด -19 นะครับก็เหมือนกันนะครับมันก็ติดผ่านอากาศอันนี้ก็ติดผ่านน้ำก็คือปลาอะไรที่เป็นปลาหมอมันก็ติดเกือบหมดอะแต่เพียงแต่ว่าปลาหมอบางชนิดเขาไม่ตายแต่ถ้าเป็นพวกชนิดอ่อนแอแบบปอมปลาดัวอะไรเงี้ยกับเทวดาทั่วๆไปเงี้ยอาจจะตายก็ได้อะไรเงี้ยนะครับถ้าเซวาลุ่มไม่ตายผมลองมาแล้ว เซวาลุ่มแม่งหายเองได้ นี่นะครับเลี้ยงรวมกับพวกปลาพวกนี้ ก็อยู่ง่ายนะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ ทุกตัวในตู้นี้นะครับก็เป็นชนิดตามที่เรียนไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ อาจจะมีพวกเทวดาสปอตอะไรอันใหม่ๆนะครับกับพวกอะไรพวกเนี้ยคือผมยังไม่เคยได้ เก็บรูปหรือว่าเอามาเลี้ยงนะครับก็เลยยังไม่ได้เอามาแนะนำแล้วก็ยังไม่ค่อยเป็นที่แพร่หลายนักนะครับ จริงๆมันมีเทวดาบูที่เป็นปลาป่าด้วยนะครับของเยอรมันตอนนี้ ก็มีออกมาเหมือนกันนะครับ ถ้าเลี้ยงรวมกับพวกปลาปอมบะดัวนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนน้ำมากสักหน่อยเอาจริงๆเทวดาอันตั้มมันก็ไม่ได้ชอบน้ำหมักนะ ยิ่งไม่เปลี่ยนน้ำนะครับปลาก็จะเป็นโรคแบบ ขุยๆอะครับมีปัญหา เหมือนพวกปอมปาดัวครับก็เปลี่ยนน้ำตามปกตินะครับคือเขาชอบน้ำ pH ต่ำ น้ำอ่อน คือไม่ค่อยมีพวก GH อะไรพวกนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาชอบน้ำหมักๆเน่าๆอะไรอย่างนี้นะครับเราต้องแยกกันให้ออก จริงๆคือน้ำหมัก มันทำของเสียมันทำให้ pH ต่ำลงได้แต่จริงๆปลามันไม่ได้ชอบแล้วยิ่งเป็นอย่างนั้นเนี่ยปลามันก็จะป่วยนะครับคือเราจะลด pH เราใช้น้ำ RO บวกกับพวกดินเลี้ยงกุ้งหรือดินที่เพาะปลาหมอแคะนะครับ หรือว่าใช้พวก กรดหรือว่าน้ำยาลด pH นะครับก็ทำมาจากกรดนั่นแหละอย่างพวก Theta pH KH minus นะครับ ช่วยปรับน้ำอะไรอย่างนี้จะดีกว่านะครับไม่แนะนำการหมักน้ำนะครับเพราะว่าไม่ดีนะครับ เคยมีรุ่นพี่ท่านหนึ่งเขาเคยพูดไว้ว่าไอเฮอร์เปสไวรัสเนี่ยน่าจะเกิดมาจากการหมักน้ำตอนที่เขาไปจับ คือภูมิภาคที่อันตั้มอยู่เนี่ยมันไกลจากเมืองมันห่างไกลมากอ่ะ ห่างไกลจากเมืองหลวงของพวกโคลัมเบียอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ต้องเอาพักอยู่ในถังน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยถังน้ำมันผ่าครึ่งซีก ไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำอะไรเงี้ยอดอาหารมาเวลาปลามาเราจะเห็นว่าปลามันผอมๆเห็นปะ นั่นแหละ เขาบอกว่าไอการมาหมักเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคพวกนี้ก็ได้ หรือยังไงนี่แหละเขาก็เปรยๆมาไว้แต่ว่าก็ยังไม่มีใครแน่ชัด เทวดาอันตั้มปัจจุบันประเทศไทยเพาะได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่า ท่าน รุ่นพี่เป็นเพื่อนรุ่นของรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับแต่เขาก็ยังไม่ประสงค์จะเปิดเผยตัวแล้วก็ปัจจุบันก็เลิกเพาะไปแล้ว ก็ใช้วิธีลด pH อย่างที่ผมเรียนไปนะครับก็คือใช้น้ำ RO แล้วก็พวกน้ำยาลดค่า pH นะครับ ไม่แนะนำให้หมัก บอกเลยจากประสบการณ์ส่วนตัวเพราะว่าเคยลองไม่เปลี่ยนน้ำเดือนกว่า ก็เริ่มเป็นขุยแล้วนะครับก็ต้องมาเปลี่ยนน้ำนะครับแล้วก็ใส่พวกยาแบบรักษาปอมอะไรพวกนี้นะครับเวลาพวกปอมที่เป็นตัวเป็นฝ้าๆตัวขาวลอกเมือกไม่ออกนี้นะครับก็ใส่ไปช่วยเขาโชคดีว่าเราเลี้ยงปอมอยู่แล้วนะครับก็เลยมียารักษาพร้อมสับ ไม่มีปัญหา แต่จริงๆเปลี่ยนน้ำบ่อยๆก็หายนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบเราไม่ได้คิดเฉพาะเราจะเลี้ยงสวยงามอะไรเงี้ยแบบที่ผมเลี้ยงให้ดูเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปลด pH อะไรนะเพราะว่าเขาก็ทนอยู่ได้นะเขาก็ไม่ได้รู้สึกไม่สบายตัวหรืออะไรนะเพียงแต่ว่าเวลาเขาไข่มาแล้วอะลูกเขามันไม่เป็นตัวแค่นั้นแหละคือจริงๆไม่ใช่แค่อันตั้มนะที่มีปัญหา พวกเทวดาป่าบางตัวก็เป็นนะ scalare หรือว่าริโอนาเนก็มีปัญหานะไข่ไม่ค่อยเป็นตัวครับ ไม่เหมือนพวกเทวดาบ้านทั่วๆไปนะครับอันนี้ อัลตั้ม อันนี้ยังไม่โตเต็มที่นะครับยังหนุ่มๆอยู่ ตัวก็พอโตเต็มที่ใหญ่กว่าพวก scalare อันนี้นาเนนะครับเปรูอัลตั้ม ก็เลี้ยงรวมกับปลาขนาดกลางได้สบายนะครับอย่าเลี้ยงรวมกับปลาเล็กมากเพราะว่าเขากินเป็นอาหารนะครับ ในธรรมชาติเขากินปลาเล็กกับกุ้งเล็กเป็นอาหารนะครับ พวก scalare นะครับมันดุ ดุกว่าอัลตั้มอีกเอาจริงๆนะ ก็เลี้ยงรวมกับพวกปลาหมอแคะก็ยังอยู่ด้วยกันได้นะ ปลาหมอขนาดกลางที่ไม่ดุอ่ะปลาอะไรก็ได้ที่ไม่ดุอ่ะ เลี้ยงรวมกันได้หมดแหละอันนี้ก็จัดเป็นแบบตู้กวด เพราะว่าเลี้ยงปอมด้วยก็คือพยายามจะไม่ลงดินนะครับเพราะว่าปอมไม่ค่อยชอบดิน ก็จัดพวกเป็นสไตล์แบบ nature aquarium นะครับมีเฟิร์นมีต้นไม้ใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับมีขอนไม้เพราะเขาก็จะชอบไปหลบตามขอนนะครับ คือลายเขาในธรรมชาตินะครับคือการพรางตัวไปตามกิ่งไม้หรือรากไม้ที่มันจมน้ำอยู่นะครับ อันนี้ก็เลี้ยงรวมพวกปลาน้ำหมึกคองโกเตต้านะครับ ก็อยู่ด้วยกันสบายนะครับ คือเรารู้อยู่แล้วว่าปลามันกินปลาเล็กนะครับเราก็หลีกเลี่ยงไปตั้งแต่ต้นดีที่สุดแต่ว่าบางท่านเขาอาจจะเลี้ยงรวมด้วยแต่ว่า เขาก็มีทริคว่าเราต้องให้อาหารเขาบ่อยๆนะครับอย่างทาคาชิอามาโน่เลี้ยงอัลตั้มฝูงใหญ่ที่บ้านนะครับ เขาก็ต้องให้อาหารวันละ4 รอบนะครับเพื่อไม่ให้ไปยุ่งกับพวกคาร์ดินันนะครับ แต่ผมไม่มีเวลาขนาดนั้นนะผมก็เลยตัดปัญหาคือเอาปลาขนาดกลางทั้งหมดดีที่สุด จบไปเราจะได้ไม่ต้อง ไม่สบายใจนะครับเพราะบางทีแบบ คือตัวใหญ่ที่เคยเลี้ยงอ่ะมันกินออโต้เข้าไปเลยนะอัลตั้มอ่ะ แล้วมันไปติดคาปากอ่ะสุดท้ายดึงออกมาก็ คือก็อยู่ได้ไม่นานอ่ะ <laughs> เพราะเหมือนมันกินอะไรไม่ค่อยได้อ่ะตอนหลังอ่ะ ก็คือหลีกเลี่ยงพวกปลาเล็กๆที่เขาเข้าปากได้ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ไม้น้ำที่เคยจัดนะครับก็เลี้ยงรวมปอมปะดัวนะครับปอมป่ากับปอมแบบปอมบีดที่เป็นลูกครึ่งปลาป่านะครับ ก็มีพวกเรนโบว์ แต่จะหลีกเลี่ยงออโต้จะใช้พวกชักเกอร์ L144 กับเล็บมือนางนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ ดินทั้งตู้นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เลี้ยงปอมเยอะจะมีแค่เฮเคลตัวเดียวนะครับ แล้วก็ตะโกกอินโดนีเซียนะครับสีแดงคล้ายๆตะเพียนหน้าแดง เดี๋ยวนี้หายากเหลือเกินไม่ค่อยมีของ อันนี้เป็นลีโอนาเนกับ leopoldi นะครับ2ตัว คู่กันพอดีช็อตนี้ที่ถ่ายมาได้ โคโก้เตต้ากับพวกโรซี่เตต้าเนี่ยโอเคเลี้ยงรวมกันดีที่สุด นี่นะครับตู้ในอดีตนะครับสวยสวยเหมือนกัน ก็ การเลี้ยงดูมันไม่ค่อยยากครับเพียงแต่ว่าถ้าเราซื้อปลาที่มันโอเคแล้วอะมาเลี้ยงมันก็ง่าย เพราะเทวดาไม่ค่อยเป็นปลาสติดเรื่องพวกอุณหภูมิกับอาหารการกินเท่าไหร่ ก็จะระวังแค่เขากินปลาเล็กกับกินพวก สัตว์กำจัดตะไคร่หมดตู้เลยครับอาจจะเกิดปัญหาตะไคร่ในตู้ได้อะไรเงี้ยนะครับ แค่นั้นแหละ ก็เลี้ยงรวมในตู้ไม้น้ำได้สบายเลยนะครับสวยงามสมเป็นราชินีตู้ไม้น้ำนะครับเป็นปลาใหญ่ที่ดูสง่างามก็วันนี้ก็ขอจบลงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วมาพบกับ ปลาชนิดใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ